อยากจะนอนสัก10 นาที เออไป ไม่จ่าพี่มาแล้วจู้ ปืนโอ้โหเห็นเลยเห็นเลยเห็นไปแล้วไปแล้ว เอาตัวไกลก่อนเลย เอาอีกตัวนึงเลย แม็กหมดนะแป๊บนึงนะอิบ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  รอรอรอมามาเฮ้ยหัวสามด้วยขอได้ไหมขอได้ไหม ไม่ได้ดีกว่าขอไม่ได้ มานี่เลย โอ้จุกมันได้ด้วยตรงนั้น อู้กอสามมาตรฟาดอ๋อลูกกระสุนหมด งานงอกแล้วเฮ้ย ว้าวช่วยชีวิต น่าจะชุบกันหมดแล้ววะ เฮ้ย ไอ้ยา ว้าวมาก่อนเลยเหยียบเปีย ไม่ระเบิดประเดะ อุ้ยตึกขวาไอ้เหี้ย อ๋อมันไปฟาร์มตัวตึกขวาตัวหนึ่ง อ๋อก็คืออ๋อ ยินเสียงด้วยชั้นสามปะ อืม เกือบนะสุดหล่อ ระเบิดสักลูกดิ โอ้ระเบิดไฟอุ้ย นี่ใครเนี่ย อะไร กระโดดต่อยเหมือนกันมา ใจเย็นใจเย็นนะฝั่งนั้นใจเย็นเย็นก็ทีละคนทีละคนเด้อทีละคนเด้อโยมทีละคนเด้อ มันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักแล้วดันมาหน่อยมันเจ็บหนัก อุ้ยสองตัวเลยเหรอ นี่หนึ่งตัวแล้วนี่ดาวหนึ่งแล้วนี่ทำเล่นไป ถ้าคุณไม่ออกจากหน้าต่างนี้คุณอาจจะดาว ได้เลยนะจ๊ะ นะจู เอา โอ้ยคนไทยหัวใจแครี่ ลากเลยละกัน อย่าดักผมอย่าดักผม แน่นะอยู่มุมนั้นน่ะลองระเบิดนะ อุ้ย อุ้ยเอาเข้าไปในนั้นเหรอ เอาตายแล้วนะเอา โอ้ยวิ่งไปไม่ตายได้ไงวะ วิ่งไปวิ่งกลับไม่ตาย โอ้ย ปวดไปเปล่า โอ้ยเฮีย อุ้ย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  อุ้ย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  เกือบคิดเมื่อกี้ เฮ้ย ตึกมีตัวนี้สองตัว นี่ก่อน อุ้ย หลังประตู <coughs> ไอสัตว์เอ้ยมึงอย่าเพิ่งลงมาตอนนี้มึง ตัวไปไหนอ่ะ ไม่เห็นจะตื่นเต้นตรงไหนเลย เฉยๆนะเฉยๆนะครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะเฉยๆมาก ไอ้เหี้ยสัตว์เจ้าเข้าเลย สวัสดีจ้าดีครับ แสบท้องมาก กินอะไรก็ได้อะเอาโรตี โรตีโรตีใส่ไข่สองไฟเอ้ยใส่ไข่สองใบแล้วก็ใส่นมน้อยๆไม่ใส่น้ำตาล หนึ่งอันแล้วก็ เอาอะไรดี น้ำเต้าหู้ไหมวันนี้น้ำเต้าหู้ดีกว่าน้ำเต้าหู้ ลงมาลงมา ลงมาดักยิงอยู่ลงมา เธอทำให้ฉันไม่มีทาง อยากจะบอกเธอบอกใจเธอละลายละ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 ลาย โอ้ยโอ้ยหมดแล้วอ่ะ โอ้ย ขออนุญาตพาม ใส่กล้วยด้วยไหม ใส่กล้วยเหรอเอาใส่มา ใส่กล้วยแล้วก็เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะเอ้ย เออไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยอะ เอาหลอดมาด้วยด้วยอย่าลืมหลอดด้วยกินไม่ได้ด้วย น้ำเต้าหู้ดีกว่าวันเนี้ย กินคลีนหน่อยกินคลีนตบด้วยโรตี ใส่นมไม่เยอะใส่ไข่สองใบ เอาน้อง อยู่ไหนอะนะ ซะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวเจอกูดันเดี๋ยวมึงเจอกู แล้วกูดันดุด้วย ไอ้กำลังข้าวกำลังมาแล้วกูก็ โชว์หน่อย โชว์ของซะหน่อยมีของก็ต้องโชว์ใช่ไหมทุกคน มีของก็ต้องโชว์ มีของก็ต้องโชว์ครับ ไม่ให้มันนั่งเฮ้ยเฮียระเบิดเฮ้ย เอาหลังเข้าโอ้ เว้ย ไอ้หลัง เว้ยตั้งแต่ไม่ยิงกูเว้ยกูโดน ได้มีของก็ต้องโชว์ ไม่เท่าไหร่ ฝีมือยังเจ้ายังด้อย เดี๋ยวกูหันไปสวนยิงแม่งซะนี่ เชี่ย อ้าวลาดกูได้กูจะจำชื่อไว้ ไอ้ลาบก้อย ได้เดี๋ยวกูจำชื่อไว้แล้วกูแปะโป้งไว้แล้วมึงโดนกูแน่ ชื่ออะไรนะจีอะไรทุกอย่าง กูกำลังมีของก็ต้องโชว์เลยเฮียนี่อะไรนี่ มาโชว์ลาบอะไรนี่ กำลังจะเกิดไอ้เหี้ย ต่อไปกันหนึ่งหนึ่งครับมึงไม่ต้องเคาะหรอกครับเดี๋ยวกูไปหาถึงที่แค่นั้นแหละเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ยิงเข้าหัว โอ้ยอะไรย่ามเงินมาโชว์อะไรอ่ะ คนจะเกิดน้อง ไม่ไหวแล้วนะ เกาะกูแดงแจ๋ หัวกูแดงกึ่ม เดี๋ยวกูเจอกูอยู่ใส มึงห้าวไง มึงโผล่หัวมาดิมึงอยู่ไหน มึงลาสัว ไหนอะ ไหนอะ ฟอร์มคอมอยู่ไหนอะ เฮียฟอร์มคอมไปไหนวะ เอ้า โอ้ เอ้า โอ้ โอ้เก่งแต่คอเป้าวะนะ โอ้ฟอร์มคอ ดูดิพอไปวิ่งหนีเลย โอ้ ใจปลาซิวปลาสร้อย ที่หลังไม่ต้องมาเคาะหรอกถ้าจะเคาะแล้วหนีอ่ะ เสียฟอร์มหมด อะไรเนี่ยเอาบักกี้ เสียฟอร์มมาเฮีย เดี๋ยวกูได้สไนเดี๋ยวมึงเจอกูเคาะคืน ปึ๊บสไนอุ้ยเห็นด้วยกูเห็นสไนด้วยกูเห็นสไนด้วย เว้ย เหี้ยดอกมีคนวิ่งว่ะแต่กูจะโดนข้างหลังไปโอ้ย หิวจ้า เหตุการณ์อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทมเอ้า ไอ้ไข่ด้วยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาเอาดิเอาดิเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าวัดสุดหรือเปล่าวัดสุดหรือเปล่ากูถาม ถึงเจอกูกว่ามึง จะนี่ เห็นแต่เด็กแนวซ้ายเดียวจะอยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า โอ้ โอ้อยู่ในนั้นอ่ะ ยังงงอยู่ยังมองกูอยู่ตรงนู้นเลย เฮ้ย แวะก่อน โอ้โหโอ้โหไม่ใช่แวะแล้วไอ้เหี้ย บึมบับบึมบับซัมเบ้ เบื่อแล้วค่ะลำบากอย่าง โอ้ยหลังโอ้โห หลังล่วงช่วง ยังไง ยังไงสุดหล่อ เฮ้ยกูจะเล่นใครก่อนดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยหิววะหิวสองฝั่งเลยอะ เฮ้ย ถ้าน้องห้าว ถ้าน้องห้าว เดี๋ยวน้องเจอพี่แล้วมุมนี้กูอย่างสวย หาทางแอบกันให้ดีนะ หาทางแอบกันให้ดีนะหาทางแอบกันให้ดีนะกูบอกเลยมุมกูอย่างสวย สวยจัดไอ้เหี้ยราคาเป็นนึง สวยจัดแต่ยิงไหมเด้อ แต่เดี๋ยวกูเอาแม่งสุด สุดละเอาจริงด้วย อ่ะมึงห้าวกันนะ ไปไหน คนจนไม่เคยไม่ยิ่งใหญ่เอ้ย จุบกันปะ ล้างหินได้เปล่า โอ้นอนคู่เลยเหรอ เอาดิเอ้ยเอามาดิเอ้ยไม่งั้นเพิ่งโดนกูซ้ำนะ ไม่งั้นเพิ่งโดนกูซ้ำนะ ออกมาเร็วออกมาเร็วเฮ้ย ไอ้เฮียนี่ เล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นต้องโดนลิ้นกูหน่อย โอ้โห เล่นลิ้นไงเรามันเล่นลิ้นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อไม่ถึงอีกเหรอ กลัวอะไรขนาดนั้นวะนะ ไม่วัดไม่ช่วยเพื่อนไม่อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยอ่ะสุดหล่อต่อยตึงเฮ้ย เชนี่ อ้าวมันไปไหนแล้ววะ วัด หายไปแล้ว หายชิบ หายชิบ โอ้ ไอ้พวกไม่คบเพื่อนไอ้พวกไม่รักเพื่อน รักแต่ตัวเอง มึงน่าจะโดนกูยิงก่อนนะ ไปแล้วโจ้ โอ้ เห็นแล้วด้วย เมื่อกี้ลอยหลังกูใช่ปะ ตากูลอยหลังพวกมึงคืนแล้วเด้อ โดนกูแน่เอ๊ะหลัง มีกลิ่นปะเนี่ย ชาละวัน เฮ้ย แอมวงบีบหน่อยครับเร็วครับวง ขอวงบีบหน่อยดันไอ้พวกนี้มันมาหน่อย เร็ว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 อุ้ย พวกนี้ใส่กันนัวแล้วกูทนไม่ได้เสียงปืนมันนำพาเราไป ได้ยินเสียงปืนแล้วมีพลัง เดี๋ยวเป็นตัวติ่มนะให้มันติ่มไปก่อนนะขอจัดให้พวกนี้ก่อน จัดให้พวกนี้ก่อน เอาดีเก่งมากครับเก่งมากเก่งจริงๆเก่งเก่งมากเลยครับ เก่งครับเก่ง เก่งมากครับเก่งครับ FC จากใจคนเลี้ยงงูสิง เอ็มตันอะวะ เปลว เปลวโอ้โหตัวเต็มเต็มดินทรายกระดุยหมดอะ ดินทรายกระเซยซุยกระเตนหมดอะ FC ครับจากใจคนเลี้ยงงูสิง โอ้ยเขาปวดหัวตาว่ะเฮีย เอาหรือเปล่าเว้ยเว้ยเว้ย เว้ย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 อิฟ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 เลยอิฟอิฟเลยอิฟเลย อ้าว นี่ไงไอ้เหี้ยติ๋มที่ผมบอก บ้านเหลือง เรียบร้อยจากใจคนเลี้ยงงูสิงไอ้คนทิ้งเพื่อนเนี่ยตัวนี้แหละตัวทิ้งเพื่อนกูจำได้ โอ้โหแล้วกูไปนอนแล้วแม่งยิง เรียบร้อยทุกคนจากใจคนเลี้ยงงูสิง 2 ทุ่มต่อเลยเปล่าเอองั้นขอลง stream ก่อนเลยทั้งนั้นนะไอ้ถ้า2 ทุ่มอ่ะโอ้ยังไม่ทันได้ทำอะไรมั่ง